สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุถูกไหม แล้วเราเรียนเรื่องอะไร เรื่องหน่วยย่อยเราไปเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ การนำความร้อน แล้ววันนี้นะคะคาบต่อไปนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุนั่นเอง การนำไฟฟ้านี่ก็จะเป็นสมบัติของวัสดุนะคะ ที่พลังงานไฟฟ้านี่สามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุเนี่ยชนิดนั้นได้ ก็อย่างเช่น อะไรคะ อย่างเช่นเหล็กถูกไหม ไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ไหมคะ ได้ถูกไหมคะ แล้วอย่างเช่นผ้าไฟฟ้าไหลผ่านได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะจำแนกวัสดุพวกนี้ออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1คือ ตัวนำไฟฟ้า ประเภทที่2คือฉนวนไฟฟ้านะคะ จากรูปมันคือปลั๊กไฟถูกไหมคะ อันไหนคือฉนวนไฟฟ้า อันไหนคือตัวนำไฟฟ้าคะ ใช่แล้วสีดำๆเนี่ยจะเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ อย่างดีอย่างแข็งอย่างหนาจึงเป็นฉนวนไฟฟ้า ที่เราจับเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยจะช็อตเราไหม ไม่สามารถช็อตเราได้ถูกไหมคะ ต่อไปอะไรคะ แท่งเหล็กใช่ไหมคะ เป็นตัวนำไฟฟ้า ดังนั้นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยคืออะไรคะ วัสดุที่ยอมให้ไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้ดีนั่นเอง ก็อย่างเช่นพวกโลหะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองแดง เงิน เหล็ก อลูมิเนียม นิกเกิลต่างๆนะคะ ส่วนฉนวนไฟฟ้าเนี่ย จะเป็นยังไงคะ วัสดุเนี่ยจะไม่ยอมให้ไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้นะคะ ก็อย่างเช่นกึ่งอโลหะถูกไหมคะ เช่นอะไร เชือกใช่ไหมคะ ยาง ผ้า ไม้เป็นต้นถูกไหมคะ โอเค คุณครูจะยกตัวอย่างสายไฟนะคะนักเรียนคะ ทองแดงเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ย เป็นตัวนำหรือว่าชนวนไฟฟ้าคะ เป็นอะไรคะ ตัวนำไฟฟ้า ต่อไปอะไรคะ อะไรคือชนวนไฟฟ้า ว้าว คือยางใช่ไหม โอเค ต่อไปนะคะ จะมีประเภทไหนอีก ไส้ดินสอ ถูกไหมคะ ที่สามารถนำไฟฟ้าเนี่ยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น รู้ได้ไงล่ะ เพราะว่าอะไร เรามาดูกันดีกว่าว่าอันไหนคือชนวนความร้อน อันไหนคือตัวนำไฟฟ้า ที่ครูกำลังชี้อยู่นี่คืออะไรคะ ไม้ใช่ไหม เป็นตัวนำไฟฟ้าหรือชนวน ชนวน ต่อไป ไส้ดินสอเนี่ยจะเป็นชนวนหรือตัวนำไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าก็เพราะว่า ไส้ดินสอเนี่ยคือแกรไฟต์นะคะที่เป็นธาตุคาร์บอนในรูปแบบหนึ่งเป็นอะโลหะนะคะสามารถนำไฟฟ้าได้แต่จะมีอะไรคะมีความเปราะบางนั่นเอง ที่ไส้ดินสอส่วนใหญ่นี้นะคะผลิตออกมาก็เพื่อป้องกันนะคะอุบัติเหตุที่เด็กเนี่ยจะนำไส้ดินสอเนี่ยไปแหย่ปลั๊กไฟ หรืออะไรทำให้แบบเด็กไม่รู้เรื่องใช่ไหมไปแหย่ปลั๊กไฟแหย่ได้หรือเปล่านะจึงผลิตให้แผ่นแกไฟเนี่ยนะคะตั้งฉากกับแนวความยาวของดินสอทำให้นะคะช่วยป้องกันในการช็อต ตรงนี้ได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาลองคิดลองทำกันดีกว่าว่า ข้อที่1สสารในข้อใดที่เป็นตัวนำไฟฟ้าทั้งหมด กไก่ แก้วพลาสติกผ้าไม้ ขอไข่แก้วสแตนเลสหนังยางกระดาษคอควาย แก้วเซรามิกไส้ดินสอดำกระเบื้อง และงองูอลูมิเนียมเข็มเย็บผ้าและอะไรแม่กุญแจ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก โอ้ my god คืออะไรคะแก้วอลูมิเนียม เข็มเย็บผ้า แม่กุญแจนะคะเป็นเหล็กเป็นโลหะหมดเลย ต่อไปข้อต่อไป เพราะเหตุใดคะต้องใช้ยางเนี่ยในการหุ้มสายไฟฟ้า ของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆของเรากไก่คืออะไรเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายขอไข่ป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถดูดเราได้ถูกไหมคอควายเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานใช่หรือเปล่านะ และข้อสุดท้ายงองูเพื่อให้ใช้งานได้เป็นระยะเวลานาน1 2 3โอ้ my god คืออะไรคะขอไข่ใช่ไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถดูดเราได้นั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นการตอบคำถามให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุด วิทยาศาสตร์นะคะให้นักเรียนนะคะเขียนโจทย์ข้อ1ข้อ2ข้อ3ทำลงในสมุดนะคะแล้วเอามาส่งคุณครูนะคะตอนเปิดเทอมเปิดเรียนนะคะให้นักเรียนเขียนให้เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะนักเรียนค่ะอย่าลืมทำการบ้านครั้งที่แล้วแล้วก็ครั้งนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ